สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสูตรพิซซ่าสำหรับคนที่ขี้เกียจกันค่ะ หมายถึงอะไรนั่นก็คือไม่จำเป็นต้องนวดค่ะสำหรับพิซซ่าสูตรนี้นะคะ แค่มีตะกร้อมือก็จบเลย ใครไม่มีตะกร้อมือสามารถใช้ตัวช้อนส้อมได้เลยค่ะ แค่คนๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วเนื้อออกมาหนานุ่มมากๆ แถมอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ เราอบในหม้ออบลมร้อนนะคะ วันนี้เนื้อออกมานุ่มฟูแบบนี้เลยค่ะทำง่ายสุดๆไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เรามาเริ่มกันที่น้ำอุ่นนะคะ เราใช้ 250 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนชา ยีสต์นะคะ 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ 50 ml ค่ะ ตามด้วยพาสเล่แห้งนะคะ เราจะบดๆใส่ลงไปแบบนี้ เราใช้ทั้งหมด 1 ช้อนชาค่ะ ในส่วนนี้ใครไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นออริกาโน่แห้งค่ะแบบนี้นะ เราก็จะบดๆใส่ลงไปเหมือนกัน 1 ช้อนชาค่ะสำหรับตัวออริกาโน่นี่จำเป็นต้องมีนะคะ เพราะพิซซ่านี่ขาดไม่ได้เลย แล้วก็พริกไทยครึ่งช้อนชาค่ะ ใช้ตะกร้อมือตีทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันดีจนน้ำตาลทรายละลาย แล้วก็ตัวน้ำมันนะคะ เขาตีเข้ากับน้ำดีเลยนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะทยอยใส่แป้งขนมปังลงไปนะคะ 200 กรัมค่ะ จะตีนะคะให้ส่วนแรกเนี่ยเขาเข้ากันดีก่อนนะ จากนั้นเราก็จะใส่ในส่วนที่ 2 ตามลงไปนะคะสำหรับใครที่ไม่มีแป้งขนมปังสามารถใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้เลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชาค่ะ ทีนี้เราก็จะตีเร็วๆแรงๆเลยนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเขาเข้ากันดีให้ได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะ พอทุกอย่างเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงฟูตามลงไป 1 ช้อนชา และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ เราจะใส่ไป 1 ช้อนชานะคะ น้ำส้มสายชูจะช่วยทำให้ตัวแป้งของเราขึ้นฟูนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ลงไปนะ แค่ 1 ช้อนชาเท่านั้นนะคะ อย่าใส่ลงไปเยอะ จากนั้นก็จะตีให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีอีกรอบนึงนะคะ ตีเร็วๆแรงๆเลย หลังจากได้เนื้อแบบนี้ก็ทำการพักแป้งค่ะ หาแรปมาปิดไว้ หาผ้ามาคลุม พักแป้งเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ หลังจากพักครบเวลานะคะ เราก็จะทำการคนแป้งอีกรอบนึงค่ะทุกคน คนเร็วๆแรงๆเลยนะ ทีนี้เราจะคนให้ตัวแป้งเนี่ยเขายุบตัวลงนะคะ เมื่อกี้เขาฟูขึ้นมาใช่ไหม ก็จะคนให้เขายุบตัวลงได้ลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะนำตัวแป้งเนี่ยไปเทใส่ในถาดที่เรารองด้วยกระดาษรองอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ถาดที่เราใช้ในวันนี้ก็คือขนาด 6.5 คูณ 8.5 นิ้วนะคะ เราก็จะได้ตัวพิซซ่าหนานุ่มมากๆ คือจะหนาเลยแหละ ถ้าใครนะคะอยากได้แป้งบางนุ่มใช้ถาดขนาดใหญ่กว่านี้นะ หรือว่าถ้าใครอยากจะแบ่งเป็น2ถาดก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าใครอยากได้หนานุ่มแบบเราก็ใส่ขนาดเดียวกันเลยค่ะ ก็กระแทกให้เรียบร้อยนะคะ ให้ตัวแป้งเนี่ยเขาหน้าเรียบๆเลย จากนั้นก็นำมอสซาเรลล่าชีสมาใส่ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็จะเหลือไว้โรยหน้าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่หน้าได้ตามชอบเลยค่ะ วันนี้เราใช้แฮมนะคะ ใครจะใช้แฮมใช้ไส้กรอกใช้เนื้อใช้หมูได้หมดค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้เราจะอบเป็นเวลานานนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาหมูเอาเนื้อหรือว่าเอาแฮมต่างๆเนี่ยไปทำให้มันสุกก่อนนะคะ เราสามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตัวผักก็ตามชอบเลยวันนี้เราก็จะใช้พริกหวานสีเขียวสีแดงนะคะ เพื่อให้เขามีสีสันเนาะแล้วก็ตัวมะกอกค่ะ อย่างที่บอกว่าสามารถใส่ได้ตามชอบเลยสำหรับตัวซอสพิซซ่านั้นอย่าโรยลงไปนะคะ ก็คือใช้หยอดๆแบบนี้ได้เลยค่ะ จริงๆตัวแป้งเนี่ยเขามีรสชาติอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ลงไปเยอะ อันนี้เป็นหมูนะคะ หมูที่เหลือจากตัวเบอร์เกอร์นะคะ เราก็จะนำมาใส่เหมือนกัน อย่างที่บอกว่าสามารถใส่ได้ตามชอบเลย พอใส่หน้าเรียบร้อยแล้วก็นำลงอบได้เลยค่ะ เราจะอบด้วยไฟ 175 นะคะ เป็นเวลา 35 นาทีค่ะ สำหรับใครที่ใช้เตาอบใช้ไฟ 190 องศานะคะ เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ ผ่านไป 35 นาทีนะคะ เราจะโรยตัวชีสลงไป จากนั้นเราจะเร่งไฟเป็นไฟ 200 องศานะคะ อบอีกเป็นเวลา 10 นาทีค่ะ นี่หลังจากนั้นตัวพิซซ่าของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ นำออกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อนะคะ จะบอกว่าเนื้อเขาคือนุ่มฟูมากๆ แล้วที่สำคัญนะคะ แป้งพิซซ่าสูตรนี้เขาจะไม่หนักมาก ปกติเราทานพิซซ่าเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหนักแล้วก็อิ่มมากๆ แต่สูตรนี้นะคะ ทานเข้าไปแล้วรู้สึกเบาท้องนะคะ ไม่หนักมาก ยังไงไปลองทำกันดูค่ะทุกคน รสชาติดีอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ